กลายเป็นที่จับตาของประชาชนทั่วประเทศเมื่อนายเจิ้งเหวินช่านประธานมูลนิธิแลกเปลี่ยนระหว่างสองฝั่งช่องแคบไต้หวัน อดีตรองนายกรัฐมนตรี และอดีตผู้ว่าการนครเถาหยวนได้รับอนุญาตให้ประกันตัวในวงเงิน ห้า ล้านเหรียญไต้หวัน หลังถูกอัยการตั้งข้อหารับสินบนโครงการพัฒนาที่ดินในช่วงที่ดำรงตำแหน่งผู้ว่านครเถาหยวน ขณะที่หลายฝ่ายต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงความยุติธรรมของผู้พิพากษา เนื่องจากมองว่าผู้ที่ให้สินบนยังคงถูกควบคุมตัว ขณะที่ผู้รับสินบนกลับได้รับการปล่อยตัวออกมา หลังเจิ้งเหวินช่านถูกอัยการเขตเถาหยวนเรียกตัวไปสอบสวน อัยการได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอควบคุมตัวและห้ามเยี่ยมในเช้าวันที่ หก กรกฎาคม ภายหลังช่วงบ่ายของวันเดียวกันศาลอนุญาตให้ประกันตัวในวงเงิน ห้า ล้านเหรียญไต้หวัน อัยการเถาหยวนจึงได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวต่อศาลฎีกาในช่วงเช้าของวันนี้ เบื้องต้นนายเจิ้งเหวินช่านได้รับอนุญาตให้ประกันตัว หากศาลฎีกามีคำสั่งให้ตัดสินคดีใหม่ คดีจะถูกส่งกลับไปพิจารณายังศาลเถาหยวนอีกครั้ง และอาจมีแนวโน้มที่จะถูกควบคุมตัวหรือเพิ่มวงเงินประกันตัว แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าศาลฎีกาอาจจะเห็นด้วยกับคำตัดสินของศาลเถาหยวน ยืนยันคำตัดสินเดิม หรืออาจนำคดีนี้มาตัดสินเองก็เป็นได้ ในที่สุดแล้วคดีนี้จะลงเอยอย่างไร ประชาชนยังคงให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดธีรวจางทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน